ยำไก่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ อ่าวันนี้จะมาต้มยำไก่เมืองนะครับ นี่ ได้ไก่มาตัวหนึ่ง ตลาดมานะครับ วันนี้จะต้มยำ แบบเมืองเมืองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปต้มกันนะครับ เอาขี้อย่างออกเรียบร้อยแล้ว อ่าตัวนี้ตั้งน้ำครับต้มไก่ ติดแก๊สกันครับ อ่าติดแก๊ส ตะไคร้ใบมะกรูด ต้นผักชีเข้าไปต้มหมดนะครับ โกกไก่นะครับเดี๋ยวฮะไปต้ม กกมาหน่อย อืม อืม กไก่ เอาเล็บตีนออกก่อน นี่ฮะไปต้มหมดนะครับ ไก่ลงไปต้มหมดนะครับ แล้วมันสุกเขาก็จะมา สีกเนื้อมันยำ ใส่ตะไคร้ลงไปนะครับใส่กระเทียมลงไปครับ เอาละพอเล็กครับ อ่าตอนนี้ไก่กระเดือดนะครับ ไก่ต้มเดี๋ยวเรามันเปื่อยสักหน่อยนะอย่าเอามา ออกเลยรอมันเย็นก็ฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วครับ น้ำกำลังเดือดพอดีนะครับ ปิดฝาก่อน อ้าเปิดหม้อ สุกแล้วครับมาเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยนะครับ มาฉีกต่อนะครับ ตัก แกต้มสุกแล้วตัก อืมอืม ร้อนเลย อ่าตอนนี้ไก่เย็นแล้วเดี๋ยวมาฉีกกันครับ ตอนนี้ไก่ฉีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมายำ กับน้ำพริก นะครับ ตอนนี้เราจะคั่วพริกให้หอมกันนะครับ ใส่กระเทียมไป เอาเครื่องลงไปคั่วนะครับ เอาพริกลาบลงไปคั่วนะครับ ให้มันหอมนะครับ ให้มันหอมเดี๋ยวเราจะไปยำไก่ละ พอปิดแก๊ส นี่น้ำต้มไก่กี้นะครับเราจะใส่ยำนะครับ อืม ยำ พริกขั่วกี้นะครับเราจะมายำตรงนี้นะครับ ยำไก่เมือง ได้ก่อนเนื้อตัวนี้นะครับผงสลดนี่นะครับ ใส่ไป ของลำ ยำไป จิ้มก่อนนะครับ อืม อย่างเกลือหน่อย เกลือลงไปนะครับ ผักนะครับลงไปแล้วครับ ผักไผ่ด่วนผักจี จีแผ่นกำ อืม เหมาะ จับพอดี สุกเรียบร้อย ยำไก่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะครับ